รวบสมาชิกแก๊งโรแมนซ์สแกม หลอกเภสัชกรหญิงโอนเงินซื้อชุดตรวจ ATK สูญเงินกว่า แปด ล้านบาท กองบังคับการปราบปราม โดยพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปราม พร้อมกำลังชุดจับกุม กองกำกับการ ห้า กองบังคับการปราบปราม ร่วมกันจับนางสาวพัฒน์อายุ สามสิบสอง ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ลงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง โดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือรับของโจร จับกุมได้ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง พื้นที่หมู่ หก ตำบลบางใหญ่ อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี สืบเนื่องจากเภสัชกรหญิง เจ้าของร้านขายยาแห่งหนึ่ง ย่านทุ่งสองห้องกรุงเทพมหานคร เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าได้มีเพื่อนร่วมสถาบัน ชักชวนให้รู้จักกับชาวต่างชาติ ที่จะขอซื้อชุดตรวจโควิดจำนวนมาก ทำให้ตนเองตกลงทำธุรกิจด้วยกันกับชาวต่างชาติคนดังกล่าว อีกทั้งช่วงเวลาเกิดเหตุ ตนแยกทางกับสามี ทำให้ไม่มีเพื่อนช่วยคิด ซึ่งระหว่างทำธุรกิจกับชายชาวต่างชาติดังกล่าว ได้มีการชักชวนหลอกล่อให้ทำธุรกรรมทางการเงิน โดยอ้างว่าหากไม่โอนเงินไปให้บางส่วน จะทำให้เงิน ห้าสิบ ล้านบาท ที่เตรียมไว้ซื้อชุดตรวจโควิด ไม่สามารถโอนมาให้ได้ ทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อ จึงโอนเงินให้ทั้งหมด สิบห้า ครั้ง รวมเป็นเงิน แปดล้านสามแสนบาท หลังจากนั้นผู้เสียหายก็ไม่สามารถติดต่อชาวต่างชาติคนดังกล่าวได้อีกเลย จึงติดต่อไปกับเพื่อนที่ชักชวนให้รู้จักกันแต่แรก แต่ถูกบ่ายเบี่ยง จึงรู้สึกว่าถูกหลอกจึงตัดสินใจแจ้งความที่สภ.ชัยพฤกษ์ จังหวัดนนทบุรี ภายหลังแจ้งความชาวต่างชาติคนดังกล่าวโทรมาข่มขู่ให้ถอนแจ้งความ โดยให้เหตุผลว่าหากแจ้งความแล้วจะทำให้ธุรกิจเสียหาย จะต้องร่วมกันรับผิดชอบ และไม่ได้เงินคืน ทำให้ผู้เสียหายเกิดความกลัว และถอนแจ้งความในที่สุด เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่ง ยังไม่ได้รับเงินคืน จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความอีกครั้ง ที่สน.ทุ่งสองห้อง เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการโอนเงิน โดยพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน พบว่าแก๊งนี้ทำกันเป็นขบวนการใหญ่ โดยหลอกให้รักลักษณะแก๊งโรแมนซ์สแกมด้วย จึงขอศาลออกหมายจับจำนวน สิบสาม ราย โดยหนึ่งในนั้นคือนางสาวพัฒน์อายุ สามสิบสอง ปี เจ้าของบัญชีธนาคารที่ใช้ในการรับโอนเงินจากผู้เสียหาย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สืบสวนทราบว่านางสาวพัฒน์หลบหนีไปอยู่ที่บางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี จึงวางแผนเข้าจับกุมตัวได้ดังกล่าว จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้อง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป